สวัสดีครับผม ผมนายนาจานนะครับผม มื้อนี้นะครับมื้อนี้ที่โทรไปหาผู้โชคดีนะครับ ที่ได้รับรางวัลนะครับ ในการอ่าอ่าให้ของขวัญให้รางวัลในวาระครบ สามหมื่น ซับนะครับทั้งเพจนะครับผม มื้อนี้เขาก็ได้จับฉลากไปแล้วนะครับ ได้ได้ผู้โชคดีมาแล้วนะครับ บัดนี้สิโทรไปหาเพิ่นนะครับ ว่าเพิ่นที่อ่าเฮ็ดหยังอยู่แล้วก็เพิ่นมีความรู้สึกจั่งใดในการอ่าได้รับของรางวัลรอบนี้นะครับ เดี๋ยวจะลองโทรหาเพิ่นแบบสดๆนะครับ ไปพร้อมกันนะครับอ่าคุณพี่คุณพี่เสิร์ชนะครับ ผมพรหมอินทร์นะครับ พี่ประเสริฐพรหมอินทร์เนาะครับเนาะอ่าลองลองโทรหาเพิ่นนะครับ ผมเพิ่นสิว่างบ่อ่าครับมามามาเบิ่งความรู้สึกเพิ่นนะครับ เพิ่นที่มีความรู้สึกจั่งใดนะครับบ่ติดเนาะบัด
หมายเลขโทรกลับ Welcome to call back service.
อ้าวนะครับผมโทรบ่ติดนะครับ <laughs>
For English.
ศูนย์เก้าสองหกเก้าสอง ศูนย์เก้าสองหกเก้าสอง สองศูนย์เจ็ดสอง นะครับโทรบ่ติดนะครับผมอ๋อติดแล้วติดแล้วนะครับ ติดแล้ว
ฮัลโหลจ้า
ฮัลโหลครับผม
จ้า
ครับผม อันนี้แม่นคุณอ่าคุณพี่ประเสริฐบ่ครับผม ผมอินบ่ครับ
แม่นอยู่จ้า
อ๋อ อันนี้โทรจากอ่าเพจนายนาจานนะครับเด้อ
ค่ะ
ครับ <laughs> อ่าขอสอบถามนะครับ พอดีไอ้อ่าผมจับฉลากรับรางวัลได้พิณนะครับผม อยากจะสอบถาม
อ๋อ
ครับครับเพ
อุ้ยอันฉันลืมได้แล้วค่ะนี่ ฉันว่าอยู่อันบ่เห็นเจ้าลงว่าว่ามันเจ้าสิไลฟ์สดแหม
อ๋อครับลงลงไปแล้วครับผม
อ๋อพอดีอันเพิ่งเพิ่งมาจากอุดรนะคะ
อ๋อคุณ
ไปเยี่ยมญาตินะคะ ก็เลยบ่ทันได้เบิ่งนะคะ
อ๋อ อันนี้อันนี้คุณคุณพี่เองบ่ครับฮึฮึฮึแฟนครับผม
แม่นจ้า แม่นค่ะ พี่เสิร์ชเองเลยค่ะ
อ๋อ พี่เสิร์ชเองนะครับ ครับผมก็แสดงความยินดีนำนำนะครับเด้อรับรางวัลนะครับผม
จ้าโอ้ยดีใจจังเลยค่ะ <laughs> ดีใจมากเลยค่ะ
<laughs> ครับครับ ครับ ติดตามเพจมาโดนปานใดแล้วน้อครับผม
อืม ตั้งแต่ สิว่าจั่งใดฮึตอนตอนที่ลูกชายสั่งสั่งสั่งหยังฮึสั่งพิณน่ะแหมจ้ะ
อ๋อ สั่งพิณจากผมบ่ครับ
แม่นแม่นจ้ะ
อ๋อครับ
ไอ้ไอ้เต้าเขียวน่ะแหมจ้ะ
ๆ ไอ้เต้าเขียว อ๋อ แม่น แม่นคนที่
จ้ะ
ประกวดบ่ครับ ลงประกวดบ่
แม่นแม่นค่ะแม่นค่ะ
ดาบชัยบ่ครับ แม่นแม่นบ่
อัน อันนั้นอันนั้นแฟนจ้ะอันนั้นแฟน
อ๋อ คุณพี่ไอ้ดาบชัยที่ได้แชมป์สองรอบแล้วนี่ แม่นบ่ครับ
อันอันนั้นอันนั้นเป็นลูกชายค่ะชื่อชื่อดาบไส้น่ะเป็นชื่ออันพ่อพ่อบ้านนะคะเพิ่นเอาใส่ชื่อพ่อเพิ่นเวลาส่งของน่ะค่ะ
อ๋อ อ๋อครับ ๆ นั่นลูกชายแม่นบ่ครับผม
จ้า
โอ้ คือโชคหมานแท้ครับ <laughs>
โอ้ได้ได้ทั้งครอบครัวเนาะโอ้ยยินดีดีใจค่ะดีใจจ้า
เออ ครับครับ ครับผม ก็ แสดงความยินดีนำเด้อครับเด้อ
ก็สิติดตามเพจไปเรื่อยๆค่ะ
ครับครับ
ชอบชอบจ้ะ
<laughs> ก็ขอบคุณหลายๆเนาะครับเนาะที่
<chuckles>
อ่า ติดตามเพจผมนะครับ แล้วก็ติดตามผลงานผมนะครับผม ก็
จ้า
ครับผม ก็แสดงความยินดีด้วยครับ
เล่นมวยเล่นดีอยู่ค่ะอาจารย์จ้าจ้าขอบพระคุณหลายๆค่ะอันที่อยู่นี่เอาเอาตัวเก้าได้ป่ะจ้า
ครับ ครับ ๆ เดี๋ยว เดี๋ยวจั่งใดทัก ทักมาหาผมอีกรอบหนึ่งทาง เอ่อ Messenger นะครับผม
อ๋อได้ได้จ้า
ครับ ครับ ครับผม
จ้าจ้าขอบพระคุณหลายๆค่ะ
ครับ เช่นกันนะครับ
จ้าจ้าสวัสดีค่ะ
ครับผม โอ้ นี่ครับผม เพิ่น <laughs> อันนี้คนที่เคยสั่ง สั่งพิณจากร้านผมไปนะครับผม แล้วก็บังเอิญนะครับ ความบังเอิญนะครับ คนที่เข้าประกวดได้แชมป์นะครับผม นะครับ ลูกชายเพิ่น <laughs> ลูกชายเพิ่นประกวดได้แชมป์สองรอบเลยนะครับผม พิณตัวสีเขียวที่เพิ่นเล่นนั่นก็ อ่า สั่งมาจาก สั่งมาจากร้านผมคือกันนะครับ ก็ขอบคุณหลายๆครับ เป็นความบังเอิญเนาะครับเนาะ อันนี้บ่ได้ บ่ได้ฟิกบ่ได้หยังนะครับเด้อ อันนี้คือจับฉลากแบบสดๆนะครับผม อ่า บ่มีการล็อกการอิหยังนะครับ นี่สดๆเลยนะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับกับ อ่า คุณพี่ประเสริฐด้วยนะครับผม เดี๋ยวยังไงก็ติดต่อกันทาง Messenger เนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิจัดส่งให้นะครับ ก็ผู้ใดที่ยังบ่ได้ก็จะเสียใจนะครับ ไว้เจอกันในอีก หนึ่งหมื่น ซับข้างหน้านะครับ คือ สี่หมื่น ซับ อ่า ก็จิมาให้รางวัลคือเก่านะครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามผลงานและก็สนับสนุนผมมาตลอดนะครับผม ก็ให้ทุกท่านมีความสุขนะครับผม สวัสดีครับ